ฮัลโหล
เอ่อฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ขอสายเบลหน่อยครับ
จ้ะ
เอ่อว่าง
พูดอยู่ค่ะ
ว่างคุยไหมฮะ คือผม
ใครอะคะ
ผมชื่อ เอ่อ อาวุธนะครับ นามสกุลสงครามครับ
ฮะ
ผมชื่ออาวุธนามสกุลสงครามครับ
เอ้า อือฮึ
เรียกสั้นๆว่ายูโฟครับเอ่อผม
อะไร
ผมอยากจะโทรมาถามว่า
เอาเบอร์มาจากใครอะ
เอาเบอร์มาจาก
ว่า
เพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานที่เอ็มโพเรียมอะฮะ คือผม
เดี๋ยวก่อนนะ
คือผมอยากจะถามว่า เสาร์นี้ว่างไปดู
ว่า
หนังไหมครับ
ฮะ
เสาร์นี้ว่างไปดูหนังไหมฮะ
อะไรนะ
เสาร์นี้ครับว่าคือวันเนี้ยว่า
เฮ้ยเอามา
วันนี้ว่างไปดูหนังไหมครับ
เออ
เออมีแฟนแล้วเหรอครับ
เอาเบอร์มาจากเพื่อนที่ทำงานเอ็มโพเรียม
ฮะ
เหรอ
ฮะ
ใครอ่ะ
อ๋อคือเขาไม่ให้บอก
ไม่มีเบอร์เลยไม่มีเบอร์
เขาไม่ให้บอกครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าบอกเราเดี๋ยวจะโกรธนะฮะเอาไว้ว่าผมก็ไม่อยากจะรบกวนเวลาคุณมากนะฮะแต่ว่าคือผมอยากจะเจอคุณเหมือนกันเพราะเห็นบอกว่าคุณโสดและน่ารักมากผมเลยลองรวบรวมความกล้าโทรมานะฮะก็เลยไม่รู้อะครับผม
เฮ้ยใครอะอยากรู้เพื่อนที่ให้ไปผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
อ๋อ
ฮะ
เออ คือ
ใครอำหรือเปล่าเนี่ย
ผู้หญิง ผู้หญิงฮะ
เพื่อนผู้หญิงที่เอ็มโพเรียมไม่มีใครมีเบอร์เบลเลยนะ
อ๋อเพื่อนผู้หญิงคนนี้เขาขอมาจากเพื่อนผู้ชายอีกทีฮะ
ไม่มีอ่ะไม่มีใครมีเบอร์เบลเลยในเอ็มโพเรียม
เบล เราอย่าไปคิดมากว่าได้เบอร์มาจากไหนเอาเป็นว่าเบลเบลพร้อมที่จะให้
ไม่อยากรู้อยากรู้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเบลก็
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้าน <laughs> บ้านอยู่ประเทศไทยครับ
ขอบคุณขอบคุณมีบ้านมีท้องฟ้าด้วยปะ มีพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยมีปะ
น่ารักว่ะ แล้วกินอะไรอย่างฮะ
ยังเลย
อืมแล้วทำอะไรอยู่อะครับผม
กำลังจะนอน
อืมนอนคนเดียวเหรอ
พี่เยอะแยะเลยนอนกับพี่
อ๋อสวัสดีคุณพี่ด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็
ชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อผม
ชื่อเล่นอ่ะ
ชื่อวุฒิครับ <laughs> ชื่อเต็มอาวุธสงคราม
พุท ไม่หรอกพรุ่งนี้จะแบบว่า ไปถึงเอ็มโพเรียมจ้าก็ไปประชาสัมพันธ์ไปสมัครไปประกาศว่าใครเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นชื่อวุฒิอาวุธเนี่ย
โอ้ยหาผมไม่เจอหรอกครับเพราะว่า <laughs> ผมบอกไว้หมดแล้วว่าอย่าบอกว่าผมเป็นใครครับผมไปแอบไปดูคุณที่เอ็มโพเรียมบ่อยจะตายฮะ อืม
ว่าแล้วไม่ใช่แล้วผิดเครื่องแล้วถ้างั้นอ่ะ
ไม่ผิด
เราทำอะไรเรายังไง
เราแค่อยากจะโทรมาบอกว่าเฮ้ย มันก็มีคนคนหนึ่งนะที่ได้เฝ้ามองเบลตลอดแล้วก็ ดูว่า
โอ้
เบลน่ารักมากแค่ไหนอะครับ
ไม่น่ารักเลยอ้วนก็อ้วน
ไม่อะสำหรับผมไม่อ้วนครับกำลังดี ผมยังเคยแบบไปเดินผ่านที่ทำงานแคชเชียร์อยู่เลยนะครับตอนที่เบลทำงานแคชเชียร์ผมยังไปเดินผ่านอยู่เลย
โอ้ อะไรนะ
ตอนที่
ใช่เหรอใครวะทำงานอยู่ ในเอ็มโพเรียมมันเนี่ย
<laughs> อ๋อเบลผมว่า
ไอลาเชล ไอ้เนี่ย ลาเชลแน่ๆเลย ใช่ปะ
เบลอย่าเดาเลย
ฮัลโหล
อย่าเดาเลยอย่าเดาเลย
อะไรนะ
อย่าเดาเลย
ใครเนี่ย
ผมไปเดินเลือกเครื่องเขียนอยู่ตรงที่เบล
หัวเราะใหม่ดิ
เฮ้อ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 
หัวเราะใหม่ดิ
เฮ้อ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 
หัวเราะได้คนต้องปีนอะไรปะ ใครอ่ะ
ผมอาจจะหัวเราะกวนส้นตีนนะครับแต่ใจผมอะครับไม่กวนส้นตีนนะครับใจผมมันของแท้
ใครอ่ะไม่ตลกแล้วเนี่ยอำอย่างเงี้ยไม่สนุก
ผมไม่ได้อำครับ บางทีลูกผู้ชายก็ต้องกล้าพูดความจริง
ทำงานอยู่เอ็มโพเรียมป่ะ
ทำไมอะถ้าเราทำงานที่เอ็มโพเรียมแล้วเบลจะไม่คุยกับเราเหรอ
ทำ ไม่อ่ะใครอะอยากรู้
เดี๋ยวเราก็ไปหาที่พระราม
อยู่แผนกอะไรบ้างเลย
เดี๋ยวเราออกไปเดี๋ยวเราไปหาพระราม
อยู่อาดิดาสหรือเปล่า
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
อะไรนะ
รู้ได้ไงว่าเราอยู่อาดิดาสอะ
อะไรนะ
รู้ได้ไงว่าเราทำอยู่อาดิดาส
ไม่รู้เดามั่ว ไม่เดามั่วไงเพราะว่าคนอาดิดาสน่ารักมากอ่ะ
<laughs> แหมคนเครื่องเขียนก็น่ารักเหมือนกัน
อะไรนะ
คนที่อยู่คนอยู่แผนกเครื่องเขียนก็น่ารักเหมือนกัน
อยู่เครื่องเขียนด้วย ใครวะ
เอาเป็นว่าเราเจอกันแล้วล่ะคือเบลอะรู้อยู่แล้วเบลเคยเห็นผมแล้วล่ะครับแต่ว่า ผมยังไม่อยากแสดง ตัวว่าเป็นใครเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนไปอะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณพร้อมที่จะคบใครสักคนหนึ่งอยากให้รู้ว่ายังมีคนที่ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ
โอ้ยอยู่เครื่องเขียนด้วยเหรอเนี่ยใครวะ
เบลอย่าเดาเลย
อยู่บีเทนเหรอ
เบลอย่าเดา
อยู่บีเทนปะ
เบลอย่าเดาไม่เอานะคนดี
ไม่เดาอ่ะถ้าเกิดเป็นพี่อดีดาส
ไม่เอานะ ไม่นะครับคนดีไม่เอานะฮะ
อะไรนะ
อย่าเดาเลยนะครับคนดีนะอย่าเดานะฮะ
อะไรนะ
อย่าเดาเลยนะครับคนดีของผม
อยากเดาอ่ะเดามั่วไปหมดอ่ะ ชั้นห้ามีซูเปอร์ด้วยใช่ป่ะมี power mall เดาหมดอ่ะ
ไม่เอานะคนดีเรามา
เออชั้นสี่ power mall มีซูเปอร์
คุยเรื่องของเรา
ไม่เดาหมดอ่ะ
เรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าจ้า
อะไรนะ
เรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าจ้า
อะไรนะ
เรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าจ้าเรามาคุยเรื่องของเราโอ้ยเรามาคุยเรื่องของเราหน่อยครับ
อะ มา ใครอยากบอกชื่ออยากรู้วุฒ
วูด
ใครชื่อวุฒวะ
<laughs> เบล
เดี๋ยวจะไปถามพี่โอ
โอไหนอ่ะ
อ้าวอยู่เครื่องเขียนเหมือนกันไม่รู้จักเหรอ
อ๋อยโอไอโอไอโอไอเชี่ยโอเหรอ <laughs> สนิทกันเลย
ใครนะ
สนิทกันสนิทกัน
เฮ้ย ใครรู้จักพี่โอ่งปะ
รู้จักครับ
ลักษณะเขาเป็นยังไงหรอ
ลักษณะเขาเป็นคนมีหูสองข้างมีขาสองข้างมีแขนสองข้างครับ
อืม อืมใช่ใช่มีลูกตาสองข้างมีจมูกมีปากใช่ป่ะมีฟันด้วยมีลิ้นด้วยล่ะ
เฮ้ยมันน่ารักว่ะผู้หญิงเฮียอะไรวะแม่งโคตรน่ารัก
อะไรเนี่ยใครเนี่ยอย่าอำได้ปะ
เป็นแฟนผมก่อนดิเดี๋ยวผมจะบอก
ไม่
เป็นแฟนผมก่อนดิ
แม่บอกว่าแม่ยอมตกลงกับคนแปลกหน้า
โอ้ยเราไม่แปลกหน้าหรอก
ใครอะ
นะเป็นแฟนกับเราก่อนดี
เสียงเริ่มคุ้นแล้ว เสียงเริ่มคุ้นแล้ว
คุณที่ไหน
ไม่รู้ว่าเสียงไม่รู้ว่า
เราจะไปคุ้นเสียงเราได้ที่ไหนอะ
ถ้าเกิดเป็นพี่อาดิดาสเนี่ยนะ
เออ
ถ้าเกิดคนเป็นพีซีอาดิดาสนะ
เออ
น่ารักที่สุดอะ
ทำไมเบลต้องคิดว่าเราน่ารัก
แต่นี่ไม่รู้ใครไง
ทำไมเบลต้องคิดว่าเราน่ารักที่สุดอะทำไมเบลหวังสูง
อะไรนะ ไม่ใช่ไงอาดิดาสไง มีพี่อยู่คนหนึ่งที่เป็นพีซีอาดิดาสน่ารักมาก
เราไม่ได้อยู่อาดิดาสเราอยู่ไนกี้ครับอยู่ไนกี้ครับ
คนที่นั่งตรง อยู่ใน มีพูม่าปะ
มีพูม่าไนกี้ เวอร์ซาเช่หลุยส์วิตตองปาด้า
อืมอืมอืม
เบล
ชแนล
เบล เบล
ว่า
เป็นแฟนกันนะ
ง่ายง่ายเกินไปปะ
อย่าหยิ่งเลยเบล
ยังไม่รู้จักหน้ายังไม่เคยเห็นยังไม่รู้
ถ้าเบลไม่เอาเราถ้าเบลไม่เอาเราตอนนี้เบลก็เอาคงหาใครไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้ไม่ต้องหาดีแล้ว
มีแล้วเหรอ
อยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว
เดี๋ยวเหรอ นิ้วเย็นๆจะสู้เอ็นอุ่นๆนะเบล
ใครเนี่ย ฟังไหมนะ
เบล เบลคะ
ฮัลโหล
จ๋า
คะ
เย็ดกะเอ้ยเย็ดกะเอ้ยเป็นแฟนกันนะ
ว่าไงคะ คนตีนเหรอ
เฮ้ยผมขอโทษ
โทรมาเพื่อที่จะพูดแบบนี้เหรอ
เออเบลผมไม่ได้คนแบบผม
ฮะ นี่ไม่ใช่เบลนะ
เออนี่ใครอะครับ
พี่เบล
เออ
แล้วมาพูดอย่างนี้กับเขาได้ไงเนี่ย
แล้วพี่
ลูกเขาเป็นพ่อเป็นแม่นะ
แล้วพี่เสือกอะไรครับผมจะคุยกับเบล
เบลให้มาคุยถ้าเบลไม่ให้มาคุยก็ไม่เสือกหรอก
ก็ดีครับก็ส่งคืนที่เบลสิครับเพราะผมไม่ต้องการคุยพี่ซะหน่อยพี่แก่แล้วนะครับพี่ก็ควรจะอยู่ของผู้ใหญ่ไม่ต้องมายุ่งกับเด็กๆเขาเขาจะคุยอะไรกันนะฮะ
เบลเอา เบลครับ เป็นแฟนกันนะ แม่กูไม่ด่าหรอก ฮัลโหล
ฮัลโหลเบลพี่เบลน่ารักดีนะฮะ
ไม่ต้องอ่ะถ้าเกิดพูดจาแบบนี้ก็ไม่ต้องคุยแล้ว
เบลทำไมเบลต้องส่งคนอื่นมาคุยกับเราด้วยเราต้องการคุยกับเบลคนเดียวอ่ะ
แล้วทำไมต้องพูดจาแบบเนี้ย
อ้าวแล้วทำไมเบลถึงไม่คุยกับเราตั้งแต่แรกอะฮะ
แล้วใครเป็น อะไรแล้วเป็นใครอะไรก็ไม่รู้ถามก็ไม่รู้เรื่อง
หรือว่าเบลจะออกจากงาน
อะไรนะ อะไรนะ
เบล ผมคุยดีแล้วคุณไม่ชอบคุณต้องให้ผมเล่นไม้ตายใช่ไหม
ว่า
คุณต้องให้ผมเป็นคนโหดไห้เยี่ยมใช่ไหม
อะไร
จะเป็นใครไม่สำคัญหรอก คุณปฏิเสธข้อเสนอที่ผมยื่นให้ คุณต้องการต่อกรกับผมใช่ไหม
อะไร
คุณจะทำงานต่อไปไม่มีความสุขเนี่ยคุณทนได้ใช่ไหมครับคุณเบล คุณเบล
โหยใครเนี่ย
คุณจะต้องให้ผมใช้อำนาจมืดใช่ไหมครับ
อำนาจอะไรหรอ
คุณไม่กลัวผมแต่ถ้าคุณรู้จักผมจริงๆแล้วคุณรู้ว่าผมเป็นใครคุณจะกลัวผมและจะจำชื่อผมไปจนมันตายเลยคุณเบล
เสียงเริ่มคุ้นแล้ว ใคร
เสียงเริ่ม <laughs> คุณที่ไหน ในที่สุดเบลก็วาง เป็นคนหนักแน่นเอาซะเลยนะอีเบล